พร้อมไหมเนี่ย ถือทำไมนักแสดงไม่เข้ามาเลย
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ
ถึงบ้านเร็วหน่อยนะครับ เอ้าแค่ทำไมที่ผมยืนยังเป็นปูนอยู่เลยเนี่ย น้องมิวครับทำไมกองเราเละเทะแบบนี้เนี่ย
พี่เฟิร์ส งั้นเราเบรกก่อนไหม
ให้ไปเบรกกินข้าวกันก่อนเหรอครับ หน้าเซตยังเละเทะขนาดนี้อยู่เลยนะครับ ทีมงานยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย
พี่เฟิร์ส งั้นเดี๋ยวหนูมานะ แป๊บหนึ่ง
เอ้าไปไหนโอ้ มองอะไรทำงานไป พายุเก้าอี้ โอ้ยเนี่ยมอเนี่ยยังไม่ติดเลยมอเนี่ย เอ้าไปไหนหมดอ่ะ พายุ คือพี่ต้องกินจริงๆใช่ไหม
ถ้าพี่เฟิร์สไม่กิน เราจะถ่ายกันต่อไม่เสร็จนะ
พี่ว่าเราพร้อมละ
เรารักเธอนะ
ขอบคุณที่ทำให้รู้จักกับความรัก
สวยเนาะเซตเราเนี่ย น้องมิว น้องมิวคิดว่าหนังเราชื่ออะไรเหรอ
คงจะเป็น The Power of Love on Set ค่ะ
ฟังดูดีนะ
เซตภาพยนตร์ที่ผ่านการตั้งใจจัดเรียง เปรียบดังเซตอาหารที่ใส่ใจในทุกขั้นตอน Arma Box The Power of Love on Set พลังแห่งรักในกองถ่าย